สวัสดีครับ แฟนๆคอบอลทุกท่านที่ติดตามกัน <laughs> หลังจากที่ หายหน้าหายตาไป2 วันแล้วเนาะ2 วันแล้ววันนี้กลับมาลงให้ ผมติดธุระหน่อยแล้วก็ ไม่ใช่ว่ามีนะบอลแต่มันมีดึก แล้วก็ไม่มีค่อยมีเวลานี่แหละ ก็เลยไม่ลงให้ วันนี้กลับมาจัดให้แล้วนะ ตัวสุดท้ายที่ก่อนจะหยุดไปนะ2 วันที่แล้วนะเข้านะยังเข้าต่อเนื่องไม่ต้องห่วง YouTube นะ ท่านใดที่ติดตามรู้ ผมขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะ เข้ามากดติดตามแล้วก็ดูย้อนหลังได้ เดี๋ยวก็จะหาว่าคุย วันนี้เอามาฝากไว้1ตัว ฝาก1ตัวเช่นเคยแล้วก็เป็นตัวที่ชอบด้วย และก็เตะไวด้วยได้ใจดีถ้าบวกแล้วก็นอนกันเลยนะ กลางคืนกดสเต็ปแล้วก็นอน นะ ไปนี่เลย เตะเวลา5 โมงนะครับบนญี่ปุ่นนี่แหละ น่าจะถูกก็แหละ เพราะผมก็ไม่ได้เข้าไปดูลีกมันเลยเห็นเข้าข้อมูลมา <laughs> ได้ผมก็ใส่เลยแต่ชื่ออย่างนี้คงไม่เป็นประเทศอื่นหรอกนะ ชื่ออย่างที่ขึ้นหน้าจอนี่นะU23 นะครับไอตัวแรกก็คือ เซเรโซโอซาก้า U23 นะครับ ท่านฟังไม่ผิดหรอกเซเรโซ โอซาก้า U23 นะ เจอกับ โอ้ชื่อนี้สุดยอดเลยนี่นะ เจอกับ AC พาเซริโอ นากาโนะ นะ อย่าให้ผมอ่านอย่าให้อ่านหลายรอบนะอ่านยากกิ๊บหาย โอเคดูตามที่ขึ้นหน้าจอนี่แหละ นะสูงครึ่งแรกสูงครึ่งแรก ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูหรอกแต่ให้เดาเลยจะอะไรก็ช่างมันมันออกมาไม่เยอะหรอกประมาณนี้เนี่ย นะ ตอนที่ผมอัดคลิปนี้ก็คืออะไรล่ะ เว็บยังไม่เปิดเลย นะ แต่รู้ว่าครึ่งแรกกดที่ราคามันจะออกมาเท่าไหร่ไม่รู้ถ้าออกมาต่ำๆก็ดีนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าเว็บผมยังไม่เปิดนะก็คือ กดที่1ลูกครึ่งครบลูกเหมือนเดิมนั่นแหละสไตล์เรา นะ กดที่1ลูกครึ่งครบลูกเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่มา ตบครึ่งหลังทบเงินไปด้วยนะราคาผมก็เคยสอนไปนะในคลิปเก่าๆว่าครึ่งหลังมาจะกดยังไงอย่าถามนะครับ ผมสอนไปหลายคลิปแล้วนะ โอเคนะครับตัวนี้เป็นตัวที่มั่นใจเตะไว้ด้วยเตะเวลา5 โมงนะครับ ท่านใดไม่ได้กดดูก็คืออดนะครับ นะ บอกก่อนนะมีของดีนะทาง YouTube นี่ พลาดน้อยมากนะครับตั้งแต่ทำมาเนี่ยรู้สึกว่าจะ2 ครั้งเองนะ <laughs> นะ โอเค นะ สูงครึ่งแรกนะครับ เตะเวลา 17 นาฬิกา กดที่1ลูก ครึ่งควบลูกไม่มา ทบครึ่งหลัง ตบครึ่งหลังนี่ทบเงินไปด้วย หาไม่ยากหรอกเพราะว่ามันเป็น U23 นี่ไง ไอตัวเจ้าบ้านนี่นะหมายถึง มันอ่านแล้วมันก็หาได้ง่ายเซเรโซโอซาก้า U23 มันหาได้ง่ายง่ายๆเลยนะ โอเค อันนี้ก็คงจะมีตัวเดียวนี่แหละนะ ผมไม่แน่ใจว่าคลิปสเต็ปจะลงหรือเปล่าในกลุ่มก็ตายทีละตัวละตัวสเต็ป2 วันแล้ว เมื่อคืนได้บาเยิร์นแต่ไปเสียอีกตัว วันนี้น่าจะแก้มือได้ในกลุ่ม จะเอาให้สเต็ปแตกแล้วล่ะ นะแต่สกอร์นี่โหไม่ต้องพูดถึง เมื่อคืนก็ 3-4 บินมาหมดเลยแหละ ตัวหลักๆก็คือมาดริดเลยเมื่อคืนมาช้าด้วยมาอย่างแจ่มอีก โอเคนะครับท่านใดสนใจก็ คอมเมนต์ใต้คลิป ผมมีกลุ่มฟรีนะครับกลุ่มฟรีนะ มีกลุ่มฟรี มาเลยครับผมถ้าอยากบวก เข้ามาในกลุ่มฟรีเขาก็บวกกันแหละคนไม่บวกก็คือคนไม่ตามผมเท่านั้นแหละง่ายๆแต่ถ้าไม่ตามผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำแมวเลยนะ <laughs> นะเขาอาจจะเข้ามานอนหรือมาหลับมาดูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเข้ามาแล้วก็ต้องตามถ้าอยากบวกไม่ตามก็ไม่บวกง่ายๆ ถ้าไม่เชื่อผมก็นี่แหละมาดู YouTube ผมแล้วก็ดูย้อนหลัง ว่าคุยหรือเปล่านะท่านสามารถดูย้อนหลังด้วยนะ ฝากด้วยนะครับฝาก กดติดตามกันเอาไว้ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆท่านก็จะเห็นก่อนใครมันเอาแน่นอนไม่ได้นะครับบางทีบอลไวผมก็ลงนะ บ่ายโมงยังมีเลยเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วผมก็ลงบ่ายโมงมันมีถ้าท่านได้ดูคลิปผม ก็รับทรัพย์ตั้งแต่บ่ายเดี๋ยวนี้เหมือนกันเนี่ย ได้แต่หัววันแล้วก็พอ แต่วันนี้ในห้อง VIP ผมแบบมีหลายคู่มีประมาณ6คู่วันนี้นี่ตัวนี้เน้นก็คือมันจะมี3 ทุ่ม มีเที่ยงคืนที่2คู่แล้วก็ไปมีตี 3บอลนะผมให้ตัวเดียวพอ บอลยูฟ่าน่าจะคู่เดียวนี่แหละเอาคู่เดียวพอเน้นๆไปเลย มี2คู่แต่จะลงคู่เดียวจะเอาพวกไวๆนี่ก่อนมี4 ทุ่มครึ่ง บอลฟิตแลนด์1คู่ แล้วก็มีเที่ยงคืนนี่ตัวมั่นใจอีกแล้วก็มี5 โมงนี่อย่างที่เห็นนี่แหละ จะหากินหัววันนี่แหละบอลมันเตะดึกเหลือเกิน นะ อย่าลืมนะครับสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิป ขอเข้ากลุ่มฟรีด้วยครับแจ้งมาเลยครับผม ผมก็จะดึงท่านไปอยู่กลุ่มฟรี นะถ้าอยากเข้า VIP ก็มาคุยกัน นะมีหมดละมีทั้งฟรี มีทั้ง VIP มันต่างกันยังไงไปดูเอา เดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะไปเอา จาก VIP ไปลงให้ดู ในกลุ่มฟรีเนี่ยผมมีให้ทุกวันอยู่แล้วแค่ว่าจะวันหนึ่งคู่สองคู่กันนะมันจะต่างแค่ว่ามีน้อยกว่าไม่ใช่ตัวไม่มั่นใจนะก็มั่นใจเหมือนกัน ใครจะว่าเอาตัวแบบไม่มั่นใจไปลงให้ล่ะไปถามก็ดูดิมันก็บวกแต่ละวัน ไม่เคยขาดนะ อันนี้เรื่องจริง ส่วนตัว YouTube ท่านไม่ต้องห่วง ท่านกดดูย้อนหลังได้เดี๋ยวจะหาว่าผมคุย เฮ้อผมทำมานี่50กว่าคลิปเนี่ย ตายแค่2 วันที่เหลือท่านรับทรัพย์เลยนะจะบอกให้ อันนี้เรื่องจริงนะ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละ คงจะไปหาบอลสเต็ปไว้ให้ในกลุ่ม วันนี้ต้องให้สเต็ปแตกแล้วล่ะนะ ไม่แตก2 วันแล้ว โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี อย่าลืมนะครับ บอลมีสกอร์แน่นอน 100% ไม่มาครึ่งแรกตบครึ่งหลังเลย ทบเงินไปด้วย สวัสดีครับ